ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมเป็นต้นบุญบูชากัน เทศมหาชาติ เวสสันดรชาดก สิบสาม กัณฑ์ หนึ่งพัน พระคาถา เทศโดยพระนักเทศมหาชาติชั้นนำระดับประเทศ สิบสาม รูปจาก สิบสาม วัดดัง ถ่ายทอดออนไลน์พร้อมกันทั่วโลก วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อานิสงส์แรงกล้าบูชาคุณพระธรรม และองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวาระมาฆบูชามหากุศล มหาทานบารมี ครั้งหนึ่งในชีวี ร่วมถ่ายทอดพระธรรม บูชากันเทศ ด้วยการเขียนชื่อในใบบุญทองคำ ติดใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ใบบุญทองคำของท่าน จะถูกนำไปถวายแด่เจ้าคุณพิพิธ พระเทพปฏิภาณวาที ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร เพื่อเป็นมวลสารในการหล่อพระพุทธรูปในศาสนกิจในการต่อไป